สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูอะไรสวยๆงามๆวันนี้ไม่มีฮานะครับ คลิปนี้จะ ไม่มีฮา
งานศิลป์
มาดูงานศิลปะ งานของเก่าเป็นงานไม้สักเกือบทั้งหมดเลยครับ งานไม้สักหมดเลยไหมช่าง
ไม้สักครับ
งานไม้สักหมด
ไม้สัก 100% ครับ
งานไม้สัก 100% เลย เป็นงานของเก่าครับผม ที่นี่จะเป็นงาน มีเครื่องเซรามิกด้วย นี่ ตู้ยาเก่า ของสะสมนะ ใครจะซื้อไป ตั้งโชว์ที่บ้านได้มีหมดนะ นี่พาไปดู เก้าอี้ไม้สัก สวยงั้นเลย ไปดู ออกแนว โบราณโบราณหน่อยนะ นี่ อลังการกันเลยทีเดียว นี่ไงนะ อันนี้เป็นโต๊ะอะไรโต๊ะเครื่องแป้ง เก้าอี้ ไม้สักการเก่านะครับ
ชอบก็บอกมาดูได้
ชอบมาดูได้นะครับผม เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อนะครับ บอสผมได้เลย บอสผมเป็นเจ้าของโกดังนี้ แต่ผมจะให้เบอร์บอสไว้ บอสผมใจดี วัยรุ่นด้วย วัยรุ่นรุ่นใหม่ครับผมแต่ สะสมของเก่า นี่ ราคาคุยกันได้กับบอส นี่ผมลงในเพจให้บอสเลยเนี่ยเลียแบบเลียนิดนึง <laughs> โอ้โหดู น้องดูพี่น้องดูความงามดูความงาม ซอกนี้ก็เยอะ คนละช่องกับที่เดินมาเมื่อกี้นะ ตรงนี้ งานไม้ นี่เป็นประตูนะ ภาพศิลป์ก็มีนะ งานภาพก็มี คือของเก่าอ่ะ เสนอขายก็รับซื้อนะบอสบอก เสนอขายก็รับซื้อ อยากได้ก็ถามซื้อก็ขายให้ มีทั้งซื้อทั้งขายครับผม นี่โบราณมากเลยเปิดได้นะตรงนี้เปิดได้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้ มุมนี้เป็นมุม present งานของบอสผมนะ ชอบเอาของมา ถ่ายแล้วรีวิวสินค้าตรงนี้ เก้าอี้ นี่เครื่องลายครามอะไรมีหมดนะครับผม ตัวเครื่องแป้ง ตัวนี้ดู เปิดได้นะเนี่ย เปิดได้แต่ผมไม่ถนัด อ้าว นี่โหประตู ไม้สักล้วนๆไม้สัก 100% งานแกะงานเก่า อันนี้อยู่เขตหนองจอกนะ เดี๋ยว บอสผม ไลฟ์สดทุกวันอ่ะขายครับผม โอ้ย ไอ้ย้อนแสงอ่ะมุมนี้ โอ้ ใครขอหวยนี่ <laughs> ของเก่าอะครับของเก่า มีเตียงมุก
อายุเป็นร้อยปีก็มี
อายุเป็นร้อยปีก็มีช่างบอกที่นี่ช่างดำคุมนะครับผม ช่างดำเป็นหัวหน้าช่างใหญ่ ดูงานตรงนี้ นี่ใครชอบม้าครับผมม้า วัยรุ่นชอบไหม จัดไป อันนี้ม้าตัว
อายุเป็นร้อยปีก็มี
ผู้ตัวนี้ตัวผู้
สวยสวยงาม
ม้าตัวนี้ เป็นของเล่นของ เศรษฐี ยุคเก่าแล้วครับผม ฮิ ฮิ กลุกกลุกกลุกฮิ ฮิ
ตัวเมียนะ
มีผู้ตัวเมียครับตัวนี้ขี่ได้ดูดไม่ได้นะครับผม
พูดอันนี้
ขี่อย่างเดียว
ตามเป็นผู้ตัวผู้ตัวเมียแต่มันมีสองตัว
โหดูเก้าอี้โอ้โห มุก อลังการไหมพี่น้อง ชุดมุก อันนี้ก็จะเป็นกิโล โบราณ โอ้โห อลังการงานสร้างครับผม อันนี้จะเป็นกรงนกนะ กรงนก นี่ขนาดกรงนกยังกับปราสาทเล็กๆเลยอ่ะ อันนี้เส้นหมาก กระต้าหมากนะอันนี้กระต้าหมาก ภาษาบ้านผมมีสานี่กระต้าหมากครับโอ้ย้อนแสงเนี่ยให้ดูอีกที กระต้าหมากกระต้าหมาก ตามากนะครับกระตามากนะ อุ้ยตรงนี้ไม่สวย ไว้ที่เดิมดีกว่า โต๊ะหินอ่อน ก็จะมี ส่วนมากสภาพก็ สวยงามครับผม
สภาพพร้อมใช้
พร้อมใช้
ครับผมเอาไปแล้วใช้ได้เลยนะไม่
เอาไปใช้ได้เลยครับผม รับรอง ของเก่าแท้ เก่าจริงๆ
อายุเป็นร้อยปีมีฮะ เป็นร้อยปีก็มี
นี่ไงกรงนกที่ผมว่าเนี่ยมีสองชุดนะเนี่ยตอนนี้นะ ใครเลี้ยงนกสวยๆงามๆนะนก ตัวเป็นล้านมาเอาเลยเนี่ยนกเป็นล้านแพงๆมาเอากรงนกสวยๆนี่คลาสสิกโบราณนี่
เอาไปแต่งเฉยๆก็ได้ฮะ เอาไปวางแล้วเอานกออมไปวาง
ใช่เอาไปประดับบ้านนะครับส่วนมาก
ตามคอนโดอ่ะ
จริงๆแล้วเขาประดับบ้านทุกวันนี้ก็จะคงไม่เลี้ยงจริงแล้วล่ะเพราะว่ามัน กรงมันแพงอะ ตั้งโชว์ตรงไหนก็ได้ของบ้านสวยๆ ดู ยอดครับผม
คือเขาจะเลี้ยงนกเล็กเอานกมัน
นี่ ประตูโกดังเนี่ยนะประตูโกดังยังอลังการเลยอะเก่าอะ ความเก่า อันนี้ถอยมาหน้างานละ นี่มาที่หน้างานแล้วเนี่ย อันนี้เป็นอุ้ย อันนี้เป็น พร้อมส่งนะครับตอนนี้แพ็คแล้วเนี่ย บุให้ยังดี กันกระแทกกันรอย
หลายชิ้นนะที่สั่งไว้เนี่ยที่ข้างในก็
อันนี้พร้อมส่ง
ยังไม่ได้เอาลูกค้าบ้านยังไม่เสร็จเนี่ยก็ฝากไว้ก่อนว่ามีหลายชิ้น
อันนี้ก็อยู่ใน เก็บสีนิดๆหน่อยๆอีก บางตัวก็ต้องเก็บบ้างครับส่วนมากจะพร้อมละ
พร้อมใช้ฮะเดี๋ยว
มันจะพร้อมใช้ละ ครับ
หรือว่าต้องการแบบเดิมๆกันได้ครับ
แล้วกัน นี่เดี๋ยววันหน้าจะ พาวันนี้ได้ยินเสียงช่างดำ วันหน้าจะพามาดูช่างดำทำงานนะ กดติดตามไปได้เลยครับผมกด ไลค์กดแชร์ได้ชอบกดไว้แชร์ไว้เลยแชร์ไว้ดู
ครับ เพจน้องแจ๋มนี่ก็
แชร์ไว้เพื่อนดูแชร์ไว้ญาติดูได้ชอบงานมาดูได้เดี๋ยววันหน้าจะพาดูช่างดำทำงาน อันนี้ผมถ่ายพักเที่ยงนะผมบอกบอสไปก่อนเลยตอนนี้เที่ยงผมมาถ่ายผมไม่ได้เหลี่ยมเวลางานนะ <laughs> ผมออกตัวก่อน <laughs> อันนี้ผมก็เป็นทีมงานหนึ่งในนี้ครับผม อยู่โกดังนี้เป็นลูกน้องช่างดำอีกทีนึงครับ เจ้านายบอสผม ช่วงนี้งานเยอะ นี่ รีวิว ก็ถือโอกาสตอนเที่ยงเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณเที่ยงเหมือนเดิมเลยผมถ้าช่างทำงานอยู่ผมจะถ่ายให้ดูว่าช่าง ทำอะไร เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ